ส่วนตัวด้วยนะ ครับผมครับ สวัสดีครับ ผมKUNMAN GAME CHANNEL นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม The Forest ใน part ที่2แล้วนะครับผม บ้านแสนสุขของเรา บ้านกลางน้ำสุดหรู และที่นี่ก็จะเป็นทั้งบ้านแล้วก็เป็นทั้งป้อมปราการของเรานะครับผม ก่อนอื่นนะ นี่ผมก็ได้ทำการ ร่างแบบเอาไว้แล้วนะฮะ บางส่วน เนี่ย ส่วนที่เป็นสีขาวๆเนี่ยคือเป็นส่วนที่เราร่างเอาไว้แล้วนะ ส่วนที่เหลือก็คือเอาไม้ที่เราตัดเนี่ยที่อยู่ฝั่งนู้น <laughs> โอ้โหตัดไม้เยอะมากนะฮะ ตัดทั้งวันวันนี้ สังเกตนะฮะ ป่าฝั่งนู้นเตียนเลยฮะ ส่วนที่เหลือก็คือ เอาไม้ นี่ มาประกอบแค่นั้นแหละฮะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ก่อนจะเข้าคลิปผมก็ได้ทำการตัดไม้ไว้เรียบร้อยแล้ว โอเค ไป ปึ๊บปึ๊บ โอเค นี่ประกอบกันแบบรัวๆนะฮะ มันจะต้องทำทีละส่วนนะครับผม เดี๋ยวเราต้องสร้างกระไดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ที่ผมร่างแบบเอาไว้นะฮะ ผมจะทำ เป็นเหมือนสะพานนะฮะ สะพานยาวฮะ จากฝั่งไปถึงบ้านเราที่อยู่กลางน้ำนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวผมทำการ <laughs> เฮ้ย มันจะลำบากไปไหมเนี่ย เนี่ยนะฮะ จุดนี้เป็นจุดที่ยากที่สุดครับผม คือการลำเลียงท่อนซุงนะฮะ ให้ลอยไปตามน้ำเนี่ย เพื่อที่จะไปสร้างบ้านที่อยู่กลางน้ำเนี่ย ตรงนี้นะฮะ เป็นจุดที่ยากที่สุด ไป เนี่ย ดันไป ดันไปครับผม เนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาไปที่เกาะกลางนะครับผม นี่ เกาะนี้ ปุ๊บ โอ้ย จม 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 นี่ อึ๊บ โอเค ดันครับผม ดันไป ดัน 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 นี่แหละครับผม มันก็เสียเวลาแค่ช่วงนี้แหละ ถ้าเราสร้างสะพานของเราเสร็จนะครับผม คราวนี้การสร้างบ้านของเราก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะฮะ เสียงใครมันแหกปากโวยวาย คนป่าแม่งเยอะชิบหายตอนเนี้ย โอเค ไหนวะ มองไม่เห็นตัวครับผมได้ยินแต่เสียงแว่วๆเจ้าๆมาแต่ไกล ไป อึ๊บเอ้ยนี่ไม้ หมดยังหมดแล้วนะ โอเค ผมว่าอีก2ท่อนก็น่าจะสำเร็จแล้วนะ ปึ๊บ ดัน โอ้ยชีวิตมันอยู่ยากมันลำบากแสนเข็ญ นู่นนะฮะ ไอ้บ้านหลังสีขาวๆที่ผมร่างเอาไว้น่ะอันนั้นน่ะใช้ไม้เป็นร้อยโอ้โหโครงการใหญ่ <laughs> เขาเรียกตัดกันสักป่าเตียนน่ะ หมดยัง โอ้ยขาดอีกอันนึงไงวะเอ้ยนี่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ ไอ้ไม้ที่ลอยอยู่ในน้ำเนี่ยคือไม้ที่เราตัดต้นไม้ไงแล้วต้นไม้มันล้มลงน้ำอ่ะ ไม่ก็เลยลอยอืดเต็มน้ำเลย แล้วเอายากมากนะฮะโอเคไป เสร็จแล้ว ไหนดูซิ ต่อไปก็เป็นการ สร้างสะพานนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่สะพานแบบนี้ ต่อจากตรงนี้นะครับผมเราก็เชื่อมไปฝั่งนู้น ใช่ไหมครับ กด E เยี่ยม โอ้ วิเศษสุด และนี่ก็จะเป็นทางเข้าบ้านของเรานะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าการสร้างสะพานเนี่ยมันคิดผิดหรือคิดถูกนะฮะ <laughs> รู้ว่าจะเป็นการสร้างสะพานเพื่อเชิญชวนคนป่าเข้าบ้าน แต่มันต้องสร้างครับเพราะว่าเวลาเราสร้างบ้านเนี่ยมันต้องลำเลียงไม้ท่อนซุงครับผมไปตรงกลางไงถ้าไม่มีสะพานแล้วก็ยากฮะ ก่อนอื่นก็ต้องทำบันไดก่อนนะฮะโอเค บันไดบันได บันได บันได ปึ๊บ กด E นี่แล้วก็เอาไม้ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป มีไหม จึ๊บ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  โอเค ไปครับ โอเค ไม่เป็นไร อีกอันหนึ่งมั้งเนี่ย โอเคเอ๊ะทำไมดูบันไดมันเบี้ยวๆอะฮะ เฮ้ยเบี้ยวแต่ นี่แล้วก็เอาไม้ลงตรงนี้นะฮะ อ๋อ ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับผม ปุ๊บ เอ๊ะอยู่ไหนวะ อ่ะ โอเค มา ขยันหน่อยขยันหน่อยเดี๋ยวก็เสร็จแป๊บเดียว ถ้าบ้านเราเสร็จก็อยู่สบายครับผม ไปครับ เอ้า ไอ้ห่า ไอ้ไม้ตรงที่เราสร้างแล้วมันเหยียบไม่ได้หรือไงวะตกน้ำเลย เออโอเคไม่เป็นไร ต่อไปก็สร้างสะพานนะฮะนี่ เชื่อมจากท่าน้ำฝั่งบ้านเรานะครับผมนี่ ไปตรงกลางเกาะตรงนี้ ปุ๊บ ปุ๊บเฮ้ย เดี๋ยวก่อนน้ำมัน นั้นมันท่านหัวหน้าคนป่า เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันขึ้นกระไดเป็นน่ะเฮ้ยคนป่ามันขึ้นกระไดไม่เป็นหรอก บ้าคนป่าที่ไหนมันขึ้นกระไดเป็นนี่ เอาธนูไปชิมก่อน เอาธนูไปชิมก่อน ลูกมีเยอะไม่ต้องกลัว แล้วกันเลยเอาขึ้นไม่ได้ปะ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ สูงไปโอเค เดินไปหาเลยแล้วกันเฮ้ยเป็นไง เฮ้ย มึงอย่าร้องสิกูตกใจ <laughs> เพ่นก่อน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 มันคือท่านหัวหน้าคนป่านะครับผมเป็นคนป่าระดับบอสนะฮะ วุ้ยไม่โดนเลย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่เป็นอะไรเหรอหรือว่าเรายิงไม่โดน บ้าไปแล้ว อะไรวะ อ่ะเนี่ยที่ยิงไอ้พวกลูกกระจอกเสือกยิงโดนนะครับผม ทำไมยิงท่านหัวหน้าไม่โดน หรือว่าท่านหัวหน้าจะมีของดีฮะ แต่เมื่อกี้ผมเห็นท่านหัวหน้ามันวิ่งขึ้นต้นไม้ไปแล้วยังไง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  โดนตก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 ลงมาแล้วลงมาแล้ว ใช่ท่านหัวหน้าปะวะ เอ๊ะเมื่อกี้ท่านหัวหน้ามันขึ้นต้นไม้ไปนี่หว่าแต่ทำไมตอนลงมันกลายเป็นท่านลูกกระจอกวะ งงเว้ย โอเคไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจมันครับผมสร้างบ้านต่อ ไอ้พวกคนป่ามันขึ้นกระไดไม่เป็นหรอกเชื่อผม อ้าวอ๋อโอเคต้องค่อยๆต่อไปนะฮะ เอ๊ ปึ๊บ เฮ้ยใกล้มืดแล้วว่ะ ใกล้มืดแล้วครับผม ผมคิดว่าสะพานเราน่าจะเสร็จทันตอนกลางคืนนะฮะ โอเคเร่งมือหน่อยเร่งมือหน่อยจะมืดแล้วฮะ โอ้ย พระอาทิตย์ตกแล้ว โอเค ก่อนอื่นต้องสร้างประตูตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่ คนป่ามันจะได้ข้ามสะพานไม่ได้นะฮะ เฮ้ย แต่ประตูเรามันเปิด รับอย่างนี้มันก็เข้ามาได้เลย เฮ้ย แต่มันเข้ายากอยู่นะ เนี่ย ตอนจะเข้ามันต้องกดก้มด้วยนะครับผม เฮ้ย คนป่ามันก้มไม่เป็นหรอก ผมรู้ คือถ้ามันเดินเข้ามาเฉยๆนะครับผม ถ้ามันไม่ก้มนะฮะ หัวมันจะติดประตูครับผม โอเค นี่ เดี๋ยวเราเอาไม้มากองไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า ต่อไปก็เหลือแค่บ้านหลังใหญ่สินะ โอ้โห บ้านหลังใหญ่ไม่ใช้ไม้เป็นร้อยครับผม เดี๋ยวกันนะ อึ๊บ เดี๋ยวผมขอติด นี่ก่อน อึ๊บ นี่ สำหรับคืนนี้นะครับผม เอ้า โอเค จุดไฟไว้ จุดไฟไว้ ให้แสงสว่าง นี่ อันนี้เป็นคบไฟนะครับผม มันใกล้มืดแล้ว ไหนดูซิ ก่อนอื่นต้องเซฟก่อนไหมเนี่ย นี่คบไฟ เอาติดไว้ตรงไหนอีกดี ตรงนี้อีกอันดีกว่า มันจะได้สว่างทั่วๆนะฮะ เอาแล้วไงครับผม พายุเข้า พายุเข้า เอ้า ไม้กับหินไม่พอ โอเค ไม่เป็นไร ไว้ที่หลัง อ่ะ ค่อยๆทำกันไปนะครับผม โอ้ รู้สึกว่าเช้านี้นะครับผม ตื่นมาตอนเช้า หิวทันทีเลย หิวทั้งน้ำ หิวทั้งข้าว ไป เดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงหมู่บ้านคนป่าก่อนดีกว่า เผื่อมันจะมีอะไรกินบ้างนะ โอ้ย นะ สร้างบ้านบนพื้นดีๆไม่สร้างนะฮะ มาสร้างแม่งกลางน้ำเลย <laughs> โอเค เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไร ตัวอะไร กระต่าย กระต่าย นี่ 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 ก้อนหิน ก้อนหินมรณะ เอ้ย ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น กด เอา กด E โอเค โอเค เดี๋ยวเก็บกางเกงในคนป่าก่อน นี่ ปุ๊บ มาแล้วครับผม ธนู เฮ้ย ตัวเฮ่ มึงวิ่งโคตรเร็วเลย แล้วใครจะจับมันได้วะเนี่ย เฮ้ย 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 โอเค เก็บกางเกงในก่อน โอ้ นี่ไหน นี่ไหน เก็บให้หมด นี่อะไร ระเบิด เพื่อ มีก้อนหิน ตรงนี้รู้สึกน่าจะเป็นคอมพิวเตอร์มั้งเนี่ย โอเค เดี๋ยวค่อยมาไล่ทุบทีหลังนะฮะ ทุบคอมพิวเตอร์แล้วมันจะได้ เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ เอาไว้ craft เป็นอุปกรณ์ เป็นระเบิด รู้สึกจะเป็นระเบิดมั้ง ตอนนี้ผมกำลังเดินหาอาหารอยู่นะฮะ พวกกระต่ายหรือพวกตัวเฮ่อะไรพวกเนี้ย โอ้ เฮ้ยปกตินี่ไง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  โอ้ยเฮ้ยใครมาผูกคอตายตรงนี้วะเนี่ยสยองว่ะ <laughs> เอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยเชือกเต็มว่ะ เอ้ยเกมนี้ดีนะครับผมลูกธนูเวลายิงไปแล้วครับผมเราสามารถที่จะเก็บคืนได้ด้วยนะ เฮ้ยตัวเฮ่ตัวเฮ่ เอ้ย มึงจะรีบวิ่งไปไหนแล้วยังไม่ทันเลงเลย ไอสัตว์พวกนี้ก็ฉลาดนะครับผมเวลาเราเดินเข้าใกล้มันนะครับผมมันวิ่งหนีทันทีเลยนะ ฝีมือการยิงธนูผมนี่มันโคตร เดี๋ยวกันนะ กระต่ายน้อยกระต่ายน้อยขอกินหน่อยขอกินหน่อย โอ้ยไม่ได้แดกเลย ไม่โดน เอาตัวนี้ก็ได้ว่าใกล้ๆอดตายแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย <laughs> ดูทางด้านขวาดิฮะเฮ้ยนี่อีกา โดนไหมเนี่ย นี่ไม่โดนเลยว่ะ โดนไหมเนี่ยเดี๋ยวกันนะ ไม่โดนครับผมไม่โดนสักตัวเฮ้ย กระต่าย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  โอ้ยมันวิ่งหนีแล้วอ่ะ วันนี้จะได้กินไหมเนี่ย รู้สึกว่าก่อนที่จะออกล่านะฮะเดี๋ยวผมต้องทำการฝึกวิชาการยิงธนูนิดนึงนะ มันกะระยะไม่ถูกครับผม เฮ้ยกระต่ายกระต่าย อะไรมึงจะวิ่งทำไมเนี่ยขอกินหน่อยเหอะกูจะตายแล้ว โอ้ เดี๋ยวกัน แล้วธนูไม่ง้างแล้วแม่งถ้าไม่ยิงนี่ เสียเลยนะฮะ เฮ้ยโดนปะเนี่ย เฮ้ยโดนวะโดนโดนนี่ซ้ำอีกทีหนึ่งนี่ วันนี้ได้กินกระต่ายแล้ว โอเคเก็บเนื้อมาด้วย เยี่ยม เอาไงดีวะ มันหิวแล้วว่ะ ผมกลัวตายว่ะเฮ้ยจะกลับบ้านไปย่างกระต่ายก่อนดีกว่ามั้งผมว่า กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน กลับบ้านไปย่างกระต่ายกินก่อนดีกว่าผมว่า เฮ้ยตรงนี้อะไรวะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ผมเห็น วิ่งอีกแล้ว เอาไงดีวะเนี่ยอันนี้นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งตรงนี้ตัวหนึ่งอีเหมือนจะโดนปะวะ อ๋อคือมันเล็งมันต้องแบบเผื่อนิดนึงนะครับผม ให้เป้ามันอยู่เหนือ ศูนย์นิดนึง อ่ะโอเค นี่ได้กระต่ายตัวครับผม รู้สึกว่าวันนี้ก็น่าจะอิ่มแล้วล่ะเนื้อกระต่าย2ตัว ไปกลับบ้านก่อนดีกว่า กินน้ำก่อนครับผม กินแล้วสำลักนะฮะ แต่ก็กินอยู่นั่นแหละ <laughs> กินไปอย่างนั้นแหละฮะ ไม่มีอะไรกิน คือเดี๋ยวเราต้องสร้างที่เก็บน้ำนะฮะ ต่างหากนะฮะ คือน้ำในบ่อเนี่ยมันกินแล้วมันไม่ดีนะ มันสกปรก ถ้าเป็นเกมอื่นนะ มันตักน้ำจากในบ่อแล้วเอามาต้มได้ใช่ไหม เกมนี้มันน่าจะมีอย่างนั้นนะ หรือว่ามีแต่เราไม่รู้ ปุ๊บ ดูก่อน แชะ แชะ แล้วเราก็มาย่างเนื้อกระต่ายกินกันดีกว่า เป็นอาหารเช้าของเราในวันนี้นะฮะ นี่ ปุ๊บ เยี่ยม โอ้ ไหนดูซิ เอ้ย เรามีช็อกโกแลตนี่หว่า กินก่อน ลองท้องไปก่อน ลองท้องไปก่อน รอเนื้อกระต่ายสุกนะฮะ โอเค ในระหว่างที่เรารอเนื้อกระต่ายสุกนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมมาทุบไอ้พวกนี้กันดีกว่า นี่ พวกกล่อง พวกกระเป๋าเดินทางเนี่ยนะฮะ ทุบให้หมด เก็บพวกเศษผ้า รู้สึกว่าจะมียา ไหนว่าผมเห็นคอมพิวเตอร์อยู่ แถวๆเนี้ย อันนี้ไง คอมพิวเตอร์ เก็บพวก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มานะฮะ ก้อนหิน ทิ้งแม่งเลย นี่ ปุ๊บ โอเค นี่ตรงนี้อีกใบนึงครับผมกระเป๋าสีชมพู ได้ snack มานะฮะ ได้ผ้าแล้วก็ได้ยา เอ๊ะ รู้สึกผ้ากับยานี่มันจะเยอะมากเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อีกา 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 เดี๋ยวก่อน อีกา เดี๋ยวก่อน ฝึกความแม่นยำนะฮะ เหย ยิงไปเถอะ อย่าลูกเราก็ได้คืน นี่ 2ตัว คือเป้ามันต้องอยู่เหนือศูนย์นิดนึงนะ เนี่ยสังเกตนะฮะ เอ้ย โอเค กิน2ตัวนี้ก็ได้วะ ปลาไม่ไง นี่แหละปลาหัวแตก เก็บขน เก็บขน เก็บขนมาด้วย ขนปิว เอาขนไม่ก็เล็กนิดเดียวนะ <laughs> เฮ้ยนี่ เฮ้ย ยิงแบบเผาขนแม่งเลยนี่จอ โอ้โห ไอ้ห่า นี่ขนาดจอแบบเผาขน ไอ้ มันยังไม่ตายอ่ะ คิดดู แล้วนี่กูจะไปทำอะไรแดกวะเนี่ย <laughs> โอเค โอ้ แม่งยื้อ จ่อเผาขนยังยิงไม่ถูกเลยหาเอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ไป ออกหาอาหารนะฮะ ไหนดูสิ เฮ้ยนี่กิ่งไม้เพียบเลยตรงนี้ นี่นี่เฮ้ยนี่นี่เท่ เจอก้อนหินนรกซะหน่อย โอ้โหแม่ง ก้อนหินนี่ยิงแม่นกว่าธนูอีกนะเนี่ย <laughs> ปาทีเดียวหัวแตกอ่ะ โอ้แม่นยำมาก เอ๊นี่เป็นไง ข้ามีชุดเกราะตัวเหี้ย ข้ากลายเป็นมนุษย์เหี้ยแล้ว <laughs> เป็นไงล่ะ เฮ้ยนี่นี่เก็บเนื้อมันมา นี่ เก็บหนังมันทำเป็นชุดเกราะตัวเหี้ยนะครับผม เพราะเราจะได้ มีเหี้ยคุ้มครอง <laughs> โอเค เดี๋ยวก่อน ไป ออกเดินป่าหาอาหารต่อไปนะผมอยาก เจอกวางบ้างอะอยากยิงกวางอะฮะ ในช่วงแรกๆนะฮะในการเล่นของผมก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะผมต้องพยายามแบบค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวนะอาจสร้างบ้านก่อนแล้วก็ค่อยๆฟาร์มของ แล้วก็ผมต้องฝึกการ craft อีกเยอะเลย ยัง craft อะไรไม่ค่อยเป็นเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปลุยในถ้ำกันนะฮะ ในถ้ำนี่ เท่าที่ผมเล่นมานะเป็นอะไรที่โอ้โหแบบฮารุโหด คือมันมืดแต่มันมืดมากแล้วเรามองอะไรไม่เห็นนะฮะมันมืดมากมืดจนเวอร์ฮะเกมนี้มันทำแบบมืดโคตรๆเฮ้ยนี่กินได้ด้วยเหรอ เฮ้ยกินได้ป่ะ โอเคเฮ้ยกระต่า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 ย กระต่าย นี่ตอนนี้ข้ามีหินเทพเจ้า เดี๋ยวก่อน ไม่โดน <laughs> What the โอ้โหมันวิ่งโคตรเร็วเลย แป๊บเดียวมันวิ่งเข้าป่าไปละ ไหน นี่ รู้สึกจะชอบเชยชมเหลือเกินนะไอ ชุดเกราะตัวเหี้ยเนี่ยฮะ ตึ๊บโดนไหมน่ะโดนไหมน่ะ โดนไหมน่ะ เฮ้ยโดนด้วย นี่ โอเค ลอกหนังมันมา ปึ๊บ ไป ผมว่าเราน่าจะได้ เนื้อมาพอสมควรแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับเข้าบ้านของเราดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ๊ะตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านคนป่าแต่ไม่ยักมีคนป่าอยู่สักตัวเลยนะผมว่านะ แปลก หรือว่าคนป่ามันชอบออกหากินตอนกลางคืนครับผม แล้วตอนกลางคืนอ่ะผมไม่ค่อยชอบออกไปไหนจริงนะเกมเนี้ยมันมืดเกินไปอ่ะผมก็สายตาไม่ค่อยดีด้วย เฮ้ยนี่ไง ตรงนี้มีคอมพิวเตอร์นะฮะ ทุบ ทุบนี่แน่เอาแผงวงจรของเจ้ามา ปึ๊บ ไหนดูสิ ไอ้กรงกระต่ายเอ๊ะอะไรโอ้โห โอ้โหนี่มึง เกิดมาต่อหน้าต่อตา กระเป๋า เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้ามีตัวเหี้ยอยู่เห็นป่ะเห็นป่ะ เอาละเอาละเอาละ ใจเย็นๆ ใจต้องนิ่งเอ้ย ไปไหน หยุดนะไอ้เฮ่ มึงจะวิ่งทำไม อยากกินตัวเฮ่ใจต้องนิ่ง โอ้โหไปแล้ว วิ่งเข้าป่าไปแล้วครับอดแดก โอ้ การล่าตัวเฮ่นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆครับผม กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวผมคิดว่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเดินทางไปที่ชายหาดนะฮะ เพื่อที่จะไปหาเต่าทะเลนะฮะ รู้สึกว่า กระดองเต่าเนี่ยมันจะเอามาคราฟเป็นคล้ายๆกับเป็นอ่างเก็บน้ำได้นะฮะ เดี๋ยวก่อนนะ ดูก่อน นี่ เตรียมธนูไปก่อนนะครับผมเผื่อเจอไอ้พวกคนป่าหรือไม่ก็เจอตัวเฮ่นะฮะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปที่ชายหาดกันดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ มาเดี๋ยวเรามาหาเต่าทะเลกันดีกว่า เต่าทะเลจ้าอยู่ไหนเต่าทะเล เฮ้ยตรงนี้มีปลาฉลามนอนตายเกยตื้นอยู่ครับผม เนื้อมันกินได้ไหมไม่ได้ว่ะ โอ้ เฮ้ยคอมพิวเตอร์เหรอใช่ไหมเนี่ย นี่ปุ๊บ ตรงนี้มีกระเป๋านะฮะ ไม่เก็บด้วยครับผมยิง เดี๋ยวกัน หาเต่าทะเลกันครับผม นั่นไงนั่นไงผมเห็นสองตัวกำลังว่ายน้ำเข้าฝั่งมาออกไข่ ที่รักจ๋าอย่าเรามาออกไข่ตรงนี้ก่อนนี่ออกไข่เหรอใครอนุญาตนี่ชายหาดของข้าห้ามออกไข่ ห้ามออกไข่เข้าใจไหม นี่นะ นี่นะ เอากระดองมานะครับผม ชายหาดส่วนตัวเข้าใจไหม โอ้มีเนื้อด้วย เอ๊ะ นี่แน่ชำแหละเอาเนื้อมันมา เอากระดองมาด้วยกระดอง เอ๊ะ เฮ้ยกระดองมันเก็บได้แค่อันเดียวเองครับผม อะไรวะไม่เท่เลย เก็บได้ทีละอัน นี่ไงกระดอง เอ้ามันคราฟไม่ได้เหรอ คราฟยังไงวะ เดี๋ยวก่อนนะอ๋อมันต้องเปิดสมุดคราฟใช่ไหม ไหนวะ ไหนวะ อ่างน้ำอ่ะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ ใช้กิ่งไม้กับกระดองเต่านะฮะ โอเค ไป กลับบ้านก่อนแล้วกัน นี่ ไอ้ต้นนี้ก็เจอที่ไหนก็ตัดไว้ก่อนนะครับ มันจะได้ใบไม้นะ เอาไปก่อกองไฟ ชวับชวับ โอ้ ตัดให้หมด ตัดให้หมด <laughs> หน้าบ้านแล้วนี่แม่งต้นไม้แม่งโกนหมดเลย โอเค ไหนๆก็เข้าบ้านละ แบกท่อนซุงเข้าบ้านสัก2อันนะฮะ จุ๊บ เนี่ยต้องก้มนิดนึงถึงจะเข้าได้นะ มาต่อ บ้านแล้วนี่ โอ้โห 118 ท่อนน่ะ โอเค ฟาร์มกันไปเถอะ นี่ อ่างรองน้ำเอาไว้ตรงไหนดีวะ ริมๆนี่แล้วกัน น่าจะ work อะฮะ คงไม่เกะกะนะ โอเค ขาดอะไร ขาดกิ่งไม้เหรอ โอเค เฮ้ย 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 นี่ไง นี่แหละครับผม จุดนี้เป็นจุดที่ดีมากนะฮะ เราสามารถที่จะฟาร์มขนนกได้แบบง่ายๆเลยนะฮะ เพราะตอนเช้าๆมันจะมีนกบินมาทุกเช้าเลย ปึ๊บ แต่ผมขอทำลายประตูตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมเริ่มรำคาญมันแล้ว เวลาเดินเข้าเดินออกมันติดๆยังไงไม่รู้อะ แต่ถ้าเราทำลายมันก็เหมือนกับว่าเรา เปิดประตูรับคนป่าเข้าบ้านนะฮะ <laughs> นี่ไง นี่ไง พอกูทำลายมันวิ่งมาละ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรหรอก คนป่ามันขึ้นกระไดไม่เป็น อย่างที่ผมบอก โอเค เก็บกิ่งไม้ก่อน ไม่ใช่เวลาเราฟาร์มของอะไรมาแบบพวก ท่อนทรงท่อนซุงอะมันต้องมาติดประตูทุกทีเลยอะ คือประตูมันออกมันเกม มันทำมายังไงก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนกับมันไม่พอดีหัวอะมันเดินเข้าแล้วมันแบบ หัวชนเพดานอะ ต้องกดก้มนิดๆนะฮะ โอเค จุดไฟก่อนนะครับผมสำหรับคืนนี้ รู้สึกว่าใกล้จะมืดอีกแล้ว จุดไฟรอก่อน โอเค แล้วไฟเกมนี้นะ มันต้องคอยแบบ คอยสุมฟืนอยู่ตลอดเวลานะครับผม ถ้าเราไม่สุมฟืนนะครับผม มันจะดับไปเอง ปึ๊บ เยี่ยม จุดไฟก่อน โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะครับผม The Forest ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกัน ถ้าถูกใจชอบใจหรือว่าอยากให้เล่นต่อยังไงนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยละกัน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย